ของเข้าบ้าน
เอาไป
ไอ้อดีตมันจะลบ
ไม่นะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
Longboii จริงพวกแก
เกือบแล้ว
เอ้ยมันทับกูมันจะทับกูมันจะทับ
ออกไปออกไป
ตัดของก่อนขอตัดของก่อน
โอเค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 
รถไฟรถไฟรถ
เอาดิ
เอาดิ
จับแล้วจับแล้วฉัน
เอาดิรออยู่เออเอาเลยเอาเลยทุบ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 
มาจับ
มาจับจับจับ
จับระยกจับระยกจับระยก
กระโดดกระโดดทุ่ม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 
กระโดด
เลย
ไอ้
ทีแล้วพี่แล้วหนึ่งสองหนึ่งสอง
คลิกขวาหมุนมัน
โอเคตาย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 เอากูมาตกอีกแล้วไปตกไปตกไอ้เยาวจีกูขอร้องเอ้า
ไม้กระดาษกับคนสมาธิสั้น
โคตรแย่
ไม้กระดาษกับคนสมาธิสั้น
ทำทำไมวะ
ทำไมวะ
ทำไมวะ
ขายเลยโอ้ระวังหลังระวังหลัง อุ้ยแล้วตามันโตอ่ะตามันโตขึ้นอ่ะดูดิมันเดียว
เอาเร็วตรงนี้มีนาฬิกา อะไรอ่ะไปไหน เอานาฬิกาไปก่อน อะไรเยอะ
แย่แล้ววะ ไม่เสียงตรงนั้นอ่ะ
ไป
นี่
อะไรอ่ะ
นี่กีตาร์ ทำไมถึงไม่เอารถไป ไปไกลกว่าเลย ทุกอย่างสามารถ
เฮ้ยอะไรข้างหลังวะนะ
เฮ้ย มาแล้ว
แป๊บนึงนะผี โอ้ยน้องอยู่ข้างหลัง
สวย
ไม่เป็นไรมาเล่นอีกอันนึง เก็บมานี่ นี่
โยนโยนใส่ของ
ทำงานจ้ะเอออยู่ไหน
รถหายรถหายรถหายใครรถไป
อ่ะ
เอา
จบ ขอโทษ
ขอโทษ
ไม่เป็นไรหาเธอทำอะไรไม่ผิดไอ้นิ้วบอกแล้วอย่าทำแตก
ผมหรือเปล่า
มาแล้วค่ะ
ยิงว่ะไม่ชนแก้
โอ้แก้ว โอ้ไม่แก้วฉัน
ทำไมไม่กินแก้วล่ะกินด้วยกัน
แตก แก้วแตก
ไอ้ปีเตอร์เลือดน้อยเอาไป
เอาไม่เป็นไรมีจานให้
อะ
โอ้ย
กำลังเอาของเลย
ไม่ใช่
ระวังระวัง บ่อย
ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น
ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่เป็นอะไร
ฮะ
ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น
ทำของที่ฉันอุตส่าห์วางไว้ตรงนั้นแตกด้วยซ้
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ำฉันให้โอกาสแก้ตัว
ทุกครั้งเลยนะ ใช่ นี่ไง กู
แต่ใจกูมันหือนั่นเลยเหรอ
ใช่ นี่ไง กู
What the fuck
ถือว่า
ไม่ได้ตั้งใจมาเล่น
ระดับตัวเอง
โอ้ยเหี้ย กูโผล่หน้าไปชนกับไอ้นั่น
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะแห่แล้วไง
โอ้ย นี่แรดแรดแรด
ระวัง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 
วะ ใครตก เอาละ
ตายจริง
เอา เอา
โอ้ตายจริง
เอา
ตัวว่าให้ระวัง
รักกันนะรักกันนะมาเลนมาเลนรักกันนะ
โอ้ยร้อน
ทำไม
จะรอดไหม
หยุดจ้าทำไมทำอย่างนี้
เพลงอื่น
ทำไมทำอย่างนี้
ทำไมเอาเพลงนี้
ทำไมทำอย่างนี้กีตาร์
คุณโดน
พี่ไม่คิดเลย
โกรธนะ
กีตาร์
โดนโกรธนะ
พี่ไม่คิดเลย โทรมาโทรมา
ตีตูดแม่งเลย
เพลงมีตั้งเยอะเพลงมีเป็นร้อยเป็นล้านเรื่องที่จะร้องเพลงนี้อย่างนั้นเลยวะ นี่นี่
โดน โดน นี่
จีอะไรวะเนี่ย ตีตูดตีตูด
แกทำให้เกย์แปดเปื้อน
มอง
เอารถมา
เอารถแค่นี้
รถอยู่ไหน รถ
กีตาร์
รถ
แค่นี้
รถไอ้กีตาร์ เราไปกันเองเรากลับบ้าน
อุ้ย Excalibur
หุ่นรายการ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 
ผมจะไปปราบมันเอง
มึงแน่ใจนะวะเลย
มาเลย
เพื่ออะไรวะวันเลย
อยากลองเป็นไอ้นี่ป่ะ Excalibur
จะให้เลือดเลย
อยากเบียว Excalibur ฉันจะปกป้องทุกคนเอง Excalibur Stream